สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีได้บูรณาการความร่วมมือค่ะจัดงานพบปะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างสหกรณ์กับสมาชิกสหกรณ์ค่ะชุมข้าวเว้านัวหัวม่วนเรื่องสหกรณ์ค่ะ ที่สวนหมื่นศรีค่ะบ้านตาลเลียนตำบลตาลเลียนอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนายสุรศักดิ์อักษรกุลค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานเปิดกิจกรรมตามโครงการประชุมกลุ่มสมาชิกสหกรณ์ชุมข้าวเว้านัวหัวม่วนเรื่องสหกรณ์ค่ะและพบปะสมาชิกสหกรณ์จาก 30 กลุ่มที่มาร่วมกิจกรรมโดยมีนายสุรศักดิ์บุญชาญค่ะสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีหัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีนายอำเภอกุดจับข้าราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีร่วมให้การต้อนรับค่ะ
นายสุวัฒน์บุญน้อยประธานสหกรณ์การเกษตรกุดจับ จำกัดกล่าวว่าการดำเนินโครงการนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สหกรณ์การเกษตรกุดจับจำกัดได้จัดทำขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะโดยจะจัดประชุมสมาชิกสหกรณ์รายกลุ่มนะคะจำนวน 30 กลุ่มในช่วงก่อนสิ้นปีบัญชีของสหกรณ์เดือนมีนาคมและช่วงต้นปีบัญชีของสหกรณ์เดือนพฤษภาคมของทุกปีค่ะเพื่อสร้างการรับรู้ให้กับสมาชิกเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ในด้านธุรกิจรับฝากเงินธุรกิจการให้สินเชื่อธุรกิจการจัดหาสินค้ามาจำหน่ายธุรกิจรวบรวมผลผลิตจากสมาชิกรวมถึงการระดมทุนจากสมาชิกซึ่งการประชุมกลุ่มสมาชิกนะคะเป็นเวทีสำหรับพูดคุยปรึกษาหารือเพื่อหาแนวทางปฏิบัติร่วมกันค่ะสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมของสมาชิกสหกรณ์ทำให้สมาชิกค่ะได้ทราบถึงบทบาทและหน้าที่ของตนเองนะคะส่งผลให้สมาชิกมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของสหกรณ์มากขึ้นค่ะ